ผูกแขน
ผูกแขนให้ ผูกแขนให้ยาย ยายทองผูกให้ ผูกแขนให้แม่ช่อ ของบักหล้าหายยัง ของบักหล้าหายแล้ว ผูกแขนให้
ใครผูกแขน
ยายทอง
ใครผูกแขน
ยายทองผูกให้ ยายทองนอนหลับแล้ว เหลือน้องชอปยังไม่หลับ
อาติ
ฮะ อิหยังของ
ชอปเปอร์ ชอปเปอร์
ชอปเปอร์นั่นแหละ ชอปเปอร์ยังไม่นอน ดึกแล้วเนี่ย ไหนยกนิ้วโป้งดูซิ ไหนนิ้วโป้งอยู่ไหน นิ้วโป้งอยู่ไหน นิ้วโป้งอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ นี่นิ้วโป้งอยู่นี่ อยู่นี่จ้ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายดีหรือไร ไปก่อนละ สวัสดี เออ นิ้วชี้อยู่ไหน นิ้วชี้อยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายดีหรือไร ไปก่อนละ สวัสดี นิ้วกลางอยู่ไหน นิ้วกลางอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายดีหรือไร ไปก่อนละ สวัสดี ไหนทำยังไง สวัสดี นิ้วก้อยอยู่ไหน นิ้วก้อยอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายดีหรือไร นี่นิ้วก้อย นิ้วน้อยๆ นี่ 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 ไปก่อนละ สวัสดี เออ เก่งแท้ว่า จบจ้อย จบจ้อย